KHONKAEN Love Music Festival สองพันสิบสาม ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันแห่งความรัก เริ่ม สี่โมงเย็นถึงตีสอง กับ สิบ ศิลปิน ร้อยเพลงรัก สิบ ชั่วโมงแบบ non-stop ที่สวนประตูเมือง ตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ชมฟรีตลอดงาน ถ่ายทอดสดทางช่องคมชัดลึกทีวี เวลา สิบแปดถึงสิบเก้า นาฬิกา และรายงานบรรยากาศในรายการเก็บตกจากเนชั่น ข่าวข้นคนเนชั่น ทางเนชั่นชาแนล ฮักถึงแก่น แดนดนตรีรัก สร้างสรรค์งานโดย จังหวัดขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และเทศบาลนครขอนแก่น
ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
สัมผัสกับบรรยากาศความรักความอบอุ่นในครอบครัว และสุนทรียภาพทางเสียงเพลง ในเทศกาลแห่งความรัก KHONKAEN Love Music Festival ฮักถึงแก่นแดนดนตรีรัก สองพันสิบสาม พบกับ สิบ ศิลปิน หนึ่งร้อย เพลงรัก สิบ ชั่วโมงเต็มแบบ non-stop พร้อมกิจกรรม Secret of Love รักนะรักแต่อยากให้ปลอดภัย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความรักที่สร้างสรรค์และปลอดภัย พบกับธีรศักดิ์ ทีคายุพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่น ในช่วงตอแมลงวัน
สวัสดีครับท่านนายกครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านนายกเจอกันอีกครั้งท่านนายกธีรศักดิ์นะครับ
ครับ ขอบคุณครับที่ให้เกียรติครับ ขอบคุณครับ
มาแล้วนะฮะ
ครับผม
คราวนี้ก็เป็นเทศกาลวันวาเลนไทน์นะฮะฮักถึงแก่น
ฮะ
dance ทั้งเมืองไหม
ไม่แล้วครับ
ฮักถึงแก่น dance ทั้งเมือง
คอนคอนเซปต์คอนเซปต์ต่างจากปีใหม่แล้วฮะตอนปีใหม่นี่สนุกเต็มที่แต่
เรื่องแดนซ์นะคะ อ่า
โอ้โหแบบ
บรรยากาศอย่างนี้ถ้า dance นี่คงจะหลุดนะฮะฮะ
โอ้โหปีใหม่นี่ตอนเขาดาวนี่ยุค sixty seventy แบบโอ้โหสนุกจริงนะฮะ
ใช่ ฮะแต่ว่าชาวชาวขอนแก่นเขาทวงไว้นะฮะ
ผมจัดรายการอยู่ตอนนั้นแบบโอ้โห ว่า
ว่าคราวที่คุณกนกพูดในรายการตอนพูดสดอะ
ครับ
ว่าอยากจะไปอยากจะไปเขาบอกว่าพูดแล้วอย่าลืมคำอะนะฮะ
ครับครับ
อ่าฮะ
ได้ฮะได้ครับ
เขาจำได้เขาจำได้จำแม่น
จริงๆแบบโอ้โหไม่นึกเลยนะไม่นึกว่ามันจะแบบโอ้โหแบบบิ้
ฮะ
คึกคักขนาดนั้น
วกันแบบคึกคักมากผมจัดรายการอยู่พอดีขานี่สั่นเลย
ใช่สนุกสนานมาก นะฮะ ฮะ
เฮ้ยโอ้โหมัน
อันนี้ปัญหาเรื่องความดันแล้วมั้งคะพี่
แล้วมัน non-stop เลยมันแบบโอ้โหมันต่อเนื่องแบบนานมากอ่ะ
ครับ
อ่
ฮะ
โอ้โหอ่ะทีนี้ทีนี้วาเลนไทน์วันแห่งความรัก
า
ฮะ
วันพฤหัสบดีที่สิบสี่นี้มีอะไรฮะท่านนายกฮะ
ก็ ใน ในความในความตั้งใจ
ครับ
ในการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยปกติถ้าเป็นในอดีตผู้ปกครองเขาจะเป็นห่วงลูกหลาน
ครับ
ว่าถ้าเทศกาลวันวาเลนไทน์มันไม่ใช่เทศกาลของของคนไทยเรา
อ
อืม
แต่ความเป็นจริงมันปฏิเสธสิ่งที่มันเป็นจริงในโลกปัจจุบันไม่ได้
า ใช่ ใช่
การที่ผู้ปกครองจะไปห้ามไม่ให้ลูกออกจากบ้านมันเป็นเรื่องที่ไปกดดันเขาในความรู้สึก
อา
ก็สู้ไปเผชิญหน้าความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับว่ามันมี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ทีนี้การที่จะปล่อยให้ให้เด็กๆไปอยู่กันเองแล้วต่างคนต่างที่จะเลือกแยกกันไปเนี่ยบางทีก็น่าน่ากังวล
อืม
เราก็เลยจัดสถานที่ให้เด็กเข้ามารวมตัวกันดีกว่า
อืม
เป็นที่สว่างมีผู้ปกครองมีกิจกรรมดีๆให้เขามารวมตัวกัน
เออ
ดังนั้นก็เลยก็คือก็คือจัดงานนี้เพื่อให้เด็กทั้งหมดเยาวชนทั้งหมดมาอยู่รวมกัน
ครับ
แล้วก็เลือกสาระดีๆให้อยู่กับเขานอกเหนือจากการนอกเหนือจากดนตรีในเทศกาลวาเลนไทน์ที่เขาชอบแล้ว
อืม
ครับ
สิ่งที่เราเติมเข้ามาก็คือแก่นสาระในในส่วนของการเตือนสติวัยรุ่นว่ารักอย่างไรจึงฉลาด
อืม
ค่ะ
อืมๆ
รักอย่างไรจึงปลอดภัย
อืม
นะครับและมากกว่านั้นก็คือการปฏิเสธ
เออ
นะฮะแล้วก็จะได้หนีปัญหาเรื่องทีนมัมเรื่อง เอช ไอ วี อะไรเหล่านี้
อ๋อ เหรอครับอ๋อ
แต่นั่นก็คือมันจะมีทั้งความสนุกสนานความบันเทิงบรรยากาศของความรักซึ่งมีความรักที่หลากหลายรูปแบบ
อืม
เออ
ความรักระหว่างคนในครอบครัวพี่น้องหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่ตรงนี้ที่จะถือโอกาสแทรกเข้าไปเพื่อจะบอกเขา
อืม อืม อ๋อก็คือเหมือนกับเหมือนกับจัดงานแล้วให้หนุ่ม
นะฮะในการเตือนสติ
ๆ สาว ๆ มารวมกัน
ใช่
มาอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่
ใช่ฮะ
ใน ในเมือง ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะใช่แทนที่จะปล่อยไปอยู่มุมมืดฮะให้เขามาอยู่ที่สว่างแล้วก็มาบอกกล่าวกัน
เอ่อ แล้วก็ ถูกต้อง ที่ตรงนี้คือที่ไหน ที่สว่าง
ที่สวนประตูเมือง
สวนประตูเมือง
กับเรามีการประดับไฟสวนเรืองแสง
นะครับ เออ
มีการจัดบูธนิทรรศการโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้คำว่ารักนะรักรักนะรักรักอย่างไรจึงปลอดภัย
อืม อืม
ก็จะมีบูธต่างๆให้เขารู้มีพูดถึงสุขภาวะของความรัก
ครับ
อืม
อืม
นะครับมีสถิติของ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 แม่ของทีนมัมนะครับของแม่ที่ยังไม่พร้อมนะฮะแล้วก็มีการเอาเอาผู้รู้ที่จะมาบอกเล่าถึงปัญหาปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแม้กระทั่งพื้นที่ดีให้ให้ให้เยาวชนได้มีการมาปรึกษาหารือ
ครับ
อืม
นะฮะ
แล้วภายในงานนี้มีแม่เหล็กอะไรถึงจะสามารถดึงดูดให้คู่รักนี่ไปรวมตัวกันได้ครับ
ครับ โซนโซนนี้เนี่ยก็จะมีศิลปินดารา
ค่ะ
คุณสมาร์ทถูกไหมฮะแล้วก็น้องจุ้มจิ้ม
เออ
อืม
ก็คือจะมาเล่นเกมกับเขาแล้วถ้าใคร
อ๋อ
น้องจุ้มจิ้มนี่คนขอนแก่นด้วยใช่ไหมคะ
ไปบูธ ใช่ฮะ
ใครนะครับ
น้องจุ้มจิ้มเอ
จุ้มจิ้ม
เอฟไงฮะ
อ๋อเหรออ๋อ
เอ เอฟ ครับเป็นคนขอนแก่น
ใช่
เออ
ก็ถ้าเข้าบูธครบทั้งสี่บูธก็จะได้รับของที่ระลึก
อืม
ซึ่งเราก็เตรียมของพิเศษเอาไว้เป็นหนึ่งเดียวในโลก
อะไรคะ
ฮะ
คือ
ต้องไปดูที่งาน
โอ้โฮ
ต้องไปดูที่งาน
หนึ่งเดียวในโลกเลยครับ
ท่านนายกไม่บอกอีกแล้วว่า
แน่นอนฮะเพราะว่าเราเป็นคนทำเองอะฮะ
เกี่ยวกับความรัก
ใช่ฮะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เป็นการคือถ้าได้แล้วเท่ถ้าได้แล้วเท่
ได้ทุกคนที่ไปร่วมงานไหมครับ
โอ้โฮ
ไม่ทุกคนฮะ
ไม่
ไม่ทุกคน
มีจำนวนจำกัดแต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือถ้าคุณเข้าบูธซึ่งเป็น Secret of Love ถ้าเข้าบูธตรงนี้ครบคุณก็จะได้คูปองครบแล้วก็นำไปรับของที่กับศิลปินดาราได้
อ๋
นะฮ
โอ
อ
ะนอกเหนือจากการที่จะไปดู
้
Music Festival ไปดูไปดูการการแสดงดนตรี
อาเออ
นะฮะก็ยังมีบูธตรงนี้ให้
เออ ที่บอกว่ามีอะไรนะครับ เอ่อ ส สิบ ศิลปิน ร้อย เพลงรัก
ครับกับสิบ
นะ
ชั่วโมง non stop
สิบ ชั่วโมงตั้งแต่
บ่ายสี่โมงถึงตีสองฮะ
โอ้โฮ
อ่า
รักกันให้หอบไปเลยอ่ะ
ค่ะ
นะฮะรักกันให้หอบ
ใช่
มันเป็นเพลงช้า
ไปเลย
ใช่
ไม่ต้องหอบ
เอาเพลงเร็วก็มีใช่ไหม
ก็มีฮะก็คงจะมี
เออ
เพลงเร็ว
สลับบ้าง
มีจังหวะมีจังหวะ
ใช่เออ
แต่บรรยากาศนี่อยากให้จะสบายๆก็คือจะเป็นบรรยากาศของดนตรีในสวน
เออ
ก็นั่งสนามหญ้าฟังเพลงแม้กระทั่งเวเวทีฉากที่ที่ที่ตกแต่งก็เหมือนกับบรรยากาศอยู่ในบ้าน
อืม อื
นะครับแล้วก็จะมีบูธ
อืม
ม
ดีเจซึ่งจะเป็นดีเจเอกกี้ดีเจต้นหอมก็จะเป็นคนนำนำเข้าสู่บรรยากาศ
ดีเจต้นหอมไปด้วย
ไปด้วยฮะ
โอ
ชอบมาก
ทำไม้ทำไม
ย
ฮะ
ทำไม
โอ้ดีดีเจต้นหอมกับผมนี่แบบ
ชอบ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 
แล้วฮะ
ไปด้วยใช่ไหมฮะ
แล้วเดี๋ยว
ไปฮะ
แล้วพี่กนกกับนุ้ยสุจิรา
โอ้เดี๋ยว
คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เอกกี้ก็ไปดีเจเอกกี้ก็ไป
เอกกี้ไปด้วยโอ้
แต่พี่กนกก็
เอ๊ะและเอกกี้กับพี่กนก
โหแบบ เห็นไหมมา
ดูเหมือนจะตะลึงเกินเหตุแล้ว
โอ้ดี เออแบบโอ้พอดูรายชื่อศิลปินแต่ละคนที่มานี่แบบ
ครับ
โอ้แบบชั้นยอดเลยนะฮะ
ครับก็เป็นจะมีตั้งแต่นิวจิ๋ว
มีมี เออ
นะครับสครับ
เออ
รูม สามสิบเก้า
Room Thirty-Nine
อ่า
ใช่เคยเป็นแขกเราด้วย
ที่เคยมาออกกับเราเออ
พี โอพี ใช่ไหมฮะ
พี โอ พี ก็
เจ้าพ่อเพลงรัก
อ่า
สุดๆพี่กนกเคย
เลย
ใช่
สัมภาษณ์ด้วย
แล้วก็ พี โอ พี ก็จะมีมีคุณนพพรนพพรชำนิถูกไหมฮะ
นพพรชำนิ
แล้วก็จะมีฟอร์ดศพชัย
อืม
มีสุเมธองค์อาจอินบูโดกัน
แต่ละคนนี่คือการันตีเรื่องเรื่องความรักอะนะ
นะครับ อ่าใช่
ฟ
เออ
โลโก้เลย
อร์ดถ้าเกิดให้เขาไปเป่าแซกเพลงรักนะโอ้บรรยากาศมันแบบ
หวาน
มันละลายอ่ะมันแบบ
เยิ้มเลย
แล้วคราวที่เขาไปแถลงข่าวเขาไปแจมกันฟอร์ดนี่เป่าแซกคุณสุเมธ
ค่ะ
ครับ
เล่นเล่นกีตาร์
โอ้โห
ถ้ามีผมเป่าแคนนะ
นึกไหมฮะ ฮะ
โอ้โหท่านนายก
กระเจิงค่ะ
จริงๆ
เอาอย่าง
เมือง
คนดู
นี้ถ้า
ขอนแก่นถ้าผมเป่าแคนด้วยนะ
กระเจิง
ผมกลัววงแตกฮะ เขาดีอยู่แล้วไม่ต้องไปทำก็ได้ฮะ
ไม่ไม่ต้องนะ
ใช่ฮะแค่แค่ให้เกียรติไปร่วมงานก็มีความสุขละ
โอ้แบบโอ้โห
อย่าไปทำอะไรที่มันลำบากเกินไปนะฮะ
ได้ฮะ ได้ได้นะฮะ
หมายถึงลำบากคนฟังนะ
ใช่ฮะ
นี่นะฮะสิบชั่วโมงนี่เป็นเป็นนี่ฮะตัวอย่าง
ฮะ ครับ แล้วนอกจากนั้นนอกจากมีดนตรีรักมีมีมีกิจกรรมในบูธซึ่งจะให้แก่นสารสาระว่ารักอย่างไรจึงฉลาด
ครับ
แล้วก็ยังจะมีลานอีกสี่ลานจะเป็นลานม่วนฮักลานพบฮัก
ค่ะ
อืม
นะครับอะไรต่อมีอะไรซึ่งกลุ่มลานเหล่านี้ก็จะมีสินค้าทำมือระหว่างคนรักนะฮะว่าเป็นสินค้า
อืม อืม
ดี ไอ วายเขาสามารถประดิษฐ์ประดอยแล้วก็มอบเป็นของที่ระลึกในโอกาสวาเลนไทน์ได้
อืมอืม อืม
นี่กำลังฮิตเลยไงสินค้า
อ่าแล้วก็มี
ดีไอวาย
อืม
จุดที่ขายจำหน่ายสินค้าที่ระลึก
คืออะไร
ทำเอง
สิง
สินค้า
สินค้าทำ
Do it
ทำเองแล้วก็
อ๋อสิง
มือ do it
yourself
บอกเป็นเป็น
yourself ฮะ
อ๋อ
ของเราคนเดียวไงไม่เหมือนคนอื่นๆ
อ่า
ผู้หญิงชอบผู้ชายส่วนใหญ่นึกว่าอยากได้ช่อดอกไม้ใหญ่ๆอยากได้ตุ๊กตา
เขา
อ่า
ตัวโต
เหรอ
เล็กๆแต่ว่าเขาทำเองอ่ะ
เออ
ทำการ์ดเองทำอะไร
ถ้าทำเองอ่ะผู้หญิงเขาซึ้ง
เออ
เองแบบนี้
นะ
อย่างนั้นดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช
โดยของดี
่
โดยเฉพาะถ้าพยายาม
ไอวาย
โอ
พยายามทำต่อห้น้า
ใช่ต่อให้มันเละแค่ไหนแต่ว่าถ้าพยายามมันก็
ใช่มัน
ใช
ซึ้ง
อาจจะไม่สวย่มากแต่มันแบบมัน
อ่า
ใช่มันซึ้งใช่
มันได้คุณค่า
ใช่ใช่
เออ
แล้วก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าที่ระลึกมี
ค่ะ
ครับ
อาหารเครื่องดื่มขนมซึ่งเป็น กิมมิคกุ๊กกิ๊กกิ๊กเกี่ยวกับความรักที่เขาจะมอบให้แก่กัน
ครับ อือห
แล้วก็เป็นการไปดูแลืกันในพื้นที่
อ อือ
ที่ที่พูดมาทั้งหมด
นะฮะ
หือ
นี่คนโสดไปได้ไหมคะนายก
ทุกวัยฮะทุกวัยอย่างที่เราบอกว่าเราเราไม่ใช่เราไม่พูดถึงเฉพาะความรักหนุ่มสาว
ความรัก เออ
ความรักของครอบครัว
ไม่ที่ถามคือคนโสดเขาไปรวมตัวกันไหมเผื่อเราก็จะไปเจอแล้วก็เราก็จะไม่โสด
ใช่
ถ้าอย่างคุณจอมขวัญไปนี่จะมีคนมุงเต็มไปหมด
โอ้ใช่ ละลานตาเลย
ประหลาดประหลาด
อ่า
ละลานตาเลยอะ
เขวี้ยงอาหาร
ประหลาดประหลาด
รับรอง
ให้ด้วยเขวี้
พี่
ก็ยังยืน
ยงอาหาร
ป้าน้าอา
ยังยืนยันว่าคุณจอมขวัญนี่สวยเลือกได้
นี่ท่าน
ใช่
อ่าสวย
นายกยืนยันเลย
ใช่
เลือกได้ใช่
นะเออ
จริงๆนะ
ฮะ
สเปคหนุ่มขอนแก่นนะเนี่ยเออแสดงว่าหนุ่มขอนแก่นชอบ
เออไม่ไม่เลวนะท่านนายกก็เชิญชวนเลยคือคนที่ถ้าเกิดความรักแบบหนุ่มสาวคนที่ไม่มีคู่เนี่ยก็ไปได้ใช่ไหมไปดูไปอยู่ในบรรยากาศของความรักใช่
ฮะ ใช่ครับใช่
อ่า
แล้วก็อาจอาจจะสมหวังด้วย
ไหมฮะ ถูกต้อง
อ่าอาจจะสมหวังด้วย
เพราะหนุ่มขอนแก่นหล่อค่ะ
คือของแบบนี้เนี่ยเราจะไปประกาศว่าเป็นเป็นลานนัดพบเนี่ยเราไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่
ฮะ
แต่ว่าโดยโดยพฤตินัยเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นได้ จริงๆนะ
<laughs> เอ อ
เออ
ก็จดเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใส่กระดาษแล้วก็
ครับ
โปรยๆตกๆไป
แต่ผมชอบมากเลยที่แบบให้ให้ให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่กันใน
ในที่
ในที่ที่จัดงานนะฮะมาอยู่
ฮะ
อยู่ในสายตา
ในที่แจ้งเออ
ใช่
ไม่ไปซอกไปหลืบ
ไม่ใช่ไปอยู่ตามแบบโอ้โหตามม่านเมินอะไรแบบ
ไม่ไม่ไม่มี
เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีกิจกรรมมีศิลปินในดวงใจเนี่ยเขาคงไม่มาคนเดียวกัน
เออ อ่า
เพื่อนๆก็ควรจะชวนกันมา
โอเค
ใช่ใช่
แล้วการชวนกันมาเนี่ยก็คงจะมีบางสิ่งบางที่พอจะพูดคุยกันได้
เออ
แล้วสมมติถ้าถ้าเป็นในอดีตก็คือต่างคนต่างไปใช่ไหมล่ะฮะ
อืม
แล้วก็ขาดเพื่อนเตือนสติ
อืมอืม
การอยู่ในที่แบบนี้ก็น่าจะมีเพื่อนเตือนสติแล้วเวลาเข้าบูธต่างๆซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้เนี่ยว่าสถิติ
อืม
เอช ไอ วี ปัจจุบันเนี่ยมันชั่วโมงละสามคนนะในประเทศไทย
อืมอืมอืม
ชั่วโมงละสามสี่ คนที่เกิดขึ้นการติดเชื้ออย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พวกเหล่านี้มันน่าจะเตือนกันได้
โอ้โหเหรอฮะเออเออ อืม
ครับ
นะครับนะฮะ
โอ้สถานที่นี่มีไฮไลท์ตั้งหลายอย่างแล้วรองรับคนได้เยอะขนาดไหน
ซึ่ง
อ่า
ท่านนายกฮะ
พื้นที่พื้นที่เฉพาะสวนประตูเมืองเนี่ยยี่สิบไร่แล้วยังมีพื้นที่สวนที่ติดกันอีกเนี่ยอีกกว่ายี่สิบไร่ตัวนี้ก็ประมาณสี่สิบไร่แล้วก็ยังมีพื้นที่ของเซ็นทรัลพลาซ่าที่อยู่ติดกัน
อืม
เออ
และถนนมิตรภาพในส่วนนี้ก็คือรองรับคนได้หลายหมื่นคนครับ
อืม
รองรับคนได้หลายหมื่นคน
คุณเป็นนายขอเบอร์ผู้หญิงได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยอะค่ะ
สบายๆเลย
อ่า
ถ้าเขายอมให้นะ
กวาดเหวี่ยงแหไม่หมด
เฮ้ย
อ่า
ดีตรงที่มีมีให้ข้อมูลนะฮะข้อมูลทางวิชาการด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ใช่ ก็มีคนถามว่าทำไมไปไปยอมรับเอาวัฒนธรรมแบบนี้ของตะวันตก
อืม
เออ
แต่ว่าเราบอกว่าโลกยุคปัจจุบันเนี่ยต้องเข้าใจวิธีคิดของเยาวชนได้แล้ว
ครับ
ถ้ายังปฏิเสธเขาไปกีดกันแล้วไม่ให้ออกจากบ้าน
อืมอืม
แน่นอนการกดดันที่ว่านี่เขาก็จะเตลิดเปิดเปิง
อืม
สู้ยอมรับความเป็นจริงและอยู่กับเขาแล้วรู้เท่าทันกันดีกว่า
อืม
นะฮะและการการรู้เท่าทันนี่ผมว่ามันเป็นโลกยุคปัจจุบันที่จะต้องอยู่ร่วมกันได้
ใช่แล้วถ้าเกิดไม่มีงานจะไปไหนอ่ะเขาก็ออกจากบ้านก็นัดกัน
อยู่ร่วมกันได้ ฮะ สุดท้ายก็นัดกันออกไปเที่ยวเหมือนเดิม
ใช่ใช่ไหมฮะ
ถูกไหมล่ะฮะ
ยิ่งรับหูรับตาอย่างที่นายกบอก
ใช่ฮะใช่ฮะ
นะคะ
เอ๊ะงานแบบนี้เคยจัดไหมท่านนายก
ดังนั้น เป็นครั้งแรกเลยครับเป็น
เป็นครั้งแรกเลย
อ๋อวาเลนไทน์ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
นะโอ้โ
คะ
เป็นครั้งแรก
ห
อ๋อเหรอคะ
ก็คือไปไปสอดรับกับนโยบายที่เราประกาศว่าขอนแก่นเป็น Event City
อืมค่ะ
เออ
เราก็เริ่มจากเขาดาวเป็นต้นมาแล้วก็ไปสนับสนุนงานเกษตรแฟร์แล้วก็มางาน
อืมอืม อืม
Love Music
อืม
แล้วก็เตรียมตอนนี้เตรียมสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวละนะฮะ
โอ้
อืม
นะ
โหงาน
โอ้ช่วง
ฮะซึ่ง
ต่อไป
ต้นปีนี้แบบแน่นเลยใช่
โอ้โ
ก็ยังจะมีต่ออีก
ไหมคะ
ห
นะฮะก็ต่อไปก็จะเป็นในช่วงช่วงกลางปีก็จะเป็นเทศกาลขอนแก่นแดนศิลปะก็จะมีผลงานศิลปะของอาร์ตแกลเลอรี่ของหอศิลปะต่างๆทั่วทั้งเมือง
อืม
ครับ
จะประมาณเมื่อไหร่ประมาณช่วง
นะฮะ ประมาณน่าจะกรกฎาถึงกันยา ช่วงเวลาเหล่านั้นนะฮะที่กำลังเซตกันอยู่ขณะเดียวกันคณะทำงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งจะ
อ๋อ เออ
ค่ะ
ร่วมกับเราเนี่ย
ครับ
ท่านก็กำลังเตรียมการกันอยู่นะฮะ
โอ้โฮ นี่ท่านนายกจะให้ขอนแก่นนี่แบบ
หลากหลายมาก
ก็
เออคือแบบ
นะ
คือ
มันมีชีวิตชีวามาก
ตั้งใจจะให้คนเข้ามาเที่ยวทั้งปี
อ่
ๆ
เพื่อ
า
เออ
ที่จะให้เศรษฐกิจสะพัดให้คนเขาอยู่ดีกินดีอะฮะคนจนอยู่ดีคนมีอยู่ได้แล้วทุกคนมีความสุขแล้วมากกว่านั้นก็อยากจะประกาศศักยภาพของขอนแก่นว่าจริงๆสามารถรองรับอะไรแต่ไม่อะไรได้มากมาย
ค่ะ
ท่านนายกรักษาสุขภาพนะ
ครับผม
ต้องฟิตนะ ต้องฟิตนะ เพราะท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักเลยนะครับเนี่ย
ผม จริงๆก็ต้องขอบคุณพนักงานเทศบาลผมเป็นคนคิดแต่คนทำเป็นพนักงาน
เออ
อืม
ซึ่งเขาก็ทุ่มเทเขาก็ทุ่มเทมากต้องชื่นชมเลยนะฮะ
อืม อืมๆ แต่งานนี้ งานนี้อาจจะแตกต่างจากงาน งานเคานต์ดาวน์ เพราะงานนี้แบบคนทำมันจะมีความสุขด้วย
ปีใหม่
ใช
ใช่ไหม่ครับ ทำแล้วมันจะ โอ้โฮ อบอวล ตลบอบอวลไปด้วยความรักนะครับ
ที่ที่น่าชื่นใจคือพนักงานกรี๊ดมาก
กรี๊ดมาก
ทำไมฮะ
แทนที่ประชาชนจะกรี๊ดพนักงานกรี๊ดเพราะศิลปินในดวงใจของ
ใช
โอ้
เขา
่ใช่
อ๋อนี่พ
โอ้โ
ใช่
นักงานเป็นคนโหวตเลือกขึ้นมาเองเลยใช่ไหม
ฮ
โอ้
ฮะ
ก็คงก็คงจะอย่างนั้นมั้งฮะเพราะศิลปินบางท่านนี่ก็พูดไปก็อายอะฮะ
สงสัย สงสัย
อืม
เราเองก็ไม่ค่อยรู้จัก
เออ
แล้วคนนี้คิวยากทั้งนั้นเลยนะแล้ววันวันวาเลนไทน์ด้วยเนี่ย
ใช่แต่พอหลังจากพอหลังจากได้เบอร์ศิลปินมาแล้วไปฟังเพลงบอกเออน่าจะใช่
อืม
ไปสอบถามเยาวชนทุกคนกรี๊ดสลบหมดเลย
เออ
อ่าว่าโดนมาก
อืม
ถ้าโดนมากก็แปลว่าก็น่าจะประสบความสำเร็จดึงคนมารวมกันแล้วก็สอดใส่สาระที่ดีๆให้เขาสอดแทรกสาระที่ดี
อืม
อืมๆ
ก็คงจะคงจะเตือนกันได้คงจะบอก
อืม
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 กล่าวกันได้
ค่ะนายกก็อย่าลืมโฆษณามาทางเราเยอะๆมาทุกงานเลยค่ะ
นะฮะ อืม
ตลอดทั้งปี
บอก
มีพ่วงด้วยอ่ะ
บอกเนชั่นไว้ว่าตลอดทั้งปีนี้เจอกันแน่
ค่ะ เอาค่ะ
อา
อ่
ค่ะอุมาเลยค่ะ
ใช่ครับ
าฮะฮะ
ท่านมาเลยค่ะ
เราโพรโมตเต็มที่นะครับ และศิลปินที่ไปเนี่ย บางทีอาจจะมองว่าเป็นศิลปินสำหรับขวัญใจหนุ่ม ๆ สาวๆ
ครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าความรักเนี่ย
ครับ
ภาษารักเนี่ย ใช่ไหมครับ
อืม
มันรับได้หมดอะ
ต้องขอบคุณเนชั่นด้วยถ้าพูดถึงการโปรโมทอย่างเช่นงานเขาดาว
ค่ะ
ได้รับการชื่นชม
ครับ
มีแต่คนชมมากว่าเนชั่นช่วยเราประชาสัมพันธ์ได้ดีมากต้อง
อืมๆ
อืม
ขอบคุณมากๆเลย
ครับ ครับยินดีครับ
นะฮะ แล้วก็ผลการประเมินการประเมินผลงานเขาดาวออกมาเนี่ยคนที่มาร่วมงานแล้วรู้จักรู้ข่าวจากสื่อทีวีเนี่ยถึง
อืมๆ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ
โอ้ค่ะ
ครับ
้
อ่าน่าพึงพอใจมาก
เออ
อืม
โดยเฉพาะงานนี้ งานเคานต์ดาวน์นี่ยังเคยจัดมาทุกปี
อ่า
ๆแต่งานนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ถูกฮะเราจัดมาสี่ปีนี่เป็นงานครั้งแรก
โอ้โฮ วาเลนไทน์วันแห่งความรัก
รู้สึกรู้สึกทีมงานยังพูดน้อยไปนิดนึงอะฮะวัน
เออ
ค่ะ
สองวันต่อจากนี้ไปช่วยกรุณาโหมให้หน่อยครับ
ได้ครับ
ค่ะ ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น
ได้ครับ
อ่
ขอนแก่น
เออ
า
ขอนแก่นค่ะ
คือถ้าถ้าถ้าปีถ้าปีแรกติดปีต่อไปที่เราเตรียมการเอาไว้ก็สามารถดำเนินการได้
ท่องให้ขึ้นใจ วันวาเลนไทน์ของขอนแก่น
ใช่คนที่ไป
อ่า
อ่า
ร่วมงานจะต้องยังไงครับ เตรียมตัวยังไงบ้าง?
ไปแต่ตัวฮะเพราะทุกอย่างฟรีหมด
ไปแต่ตัว
นี่
อ่ายกเว้นการกินการการกินเท่านั้นเองนะที่จะต้องจ่ายแต่ว่าชมทั้งหมดนี่ฟรีหมด
อืมเขาฟรีด้วย ฟรีคอนเสิร์ต
เข้าฟรี
อ่าครับผม
โอ้โฮคือเที่ยวนี้ไม่เหมือนกับเที่ยวที่ ที่เคานต์ดาวน์อาจจะมีแบบธีมเสื้อผ้าแต่คราวนี้แบบไปเลย
อ่า
สบายสบาย
สดใสสไตล์วัยรุ่นมีความ
เต็มเหนียว
เออ
สุข
มีความสุข
ยังไงก็ได้
ไปให้หัวใจแบบฉ่ำรักเลย
อ่า
ไปเลย
แล้วโดยเฉพาะช่วงดนตรีเขามีการจัดจัดจัดช่วงของอารมณ์ด้วยนะฮะ
ฮะ
แต่ช่วงอารมณ์
อย่างเช่น เริ่มต้นจากความรักของครอบครัวแล้วก็วงจรของ
อ่าครับ
อ๋อ
ความรัก
วงจรของความรัก
พบรักแรกรักอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีธีม
เออ
ถูกไหมฮะแล้วก็สมหวังอกหักรักคุด
อืม
มีด้วย
พบรักใหม่
อ๋อต้องต้องมีเรื่องอกหัก
โอ้โฮ
เขาจัดคอนเซปต์เป็นธีมของเพลงในแต่ละช่วงอารมณ์ด้วย
ด้วยอ๋อ
มันเป็นวัฏจักรของความรัก
อ่าเป็น
ตอน
เลยนะฮะ
วงจรของความรักเลย
อกหักรักคุณไม่ไม่ฟังนะ ไม่
อ่า
มันแต่มันไม่ได้มัน
ฟังนะขอ
มันปฏิเสธไม่ได้จอมขวัญจิ๊บ ถึงถูกแล้วที่จับ
มันต้องเจอใช่
อ่า
มันต้องให้เรียนรู้ว่าเฮ้ยรักเธอแม้เธอพบรักเธออยู่กับเขาเนี่ยเธอจะแบบมีชีวิตชีวามีความสุขเป็นไปไม่ได้มันต้องมีปัญหาบ้าง
บนความเป็นจริงทุกคนพอสมมติบาง
นี่
ฟังฟังท่าน
คนที่อกหักรักคุด
ครับครับ
ก็มักจะจนอยู่แค่ตรงนี้แต่ถ้ารู้วงจรมันก็คือมันยังมีแรกรักใหม่ได้อีก
เอ
นี
มันยังพบรักใหม่ได้
อ
่
อีก
นี่นี่
เออ
กระชุ่มกระชวยเลย
ใช่ใช่
เออ ใช่ไหมฮะ
และเห็นว่าในแฟนเพจก็สามารถส่งเรื่องราวความรักได้ด้วยทางเฟซบุ๊ก
ใช่ฮะแล้วโดยเฉพาะเรื่องราวของความรักของใครที่ที่ที่เขากดไลค์มากที่สุด
ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เตรียมรับของรางวัลจากศิลปินได้เลยใน
อืม
โอ
แต่ละช่วง
โอ้โ
นะ
โอ
หแจก
ฮะเราก็จะเตรียม
้
ไม่อั้น
เตรียม
เพราะกิจกรรม
จริง
ของรางวัลให้ด้วย
เยอะอะกิจกรรมเยอะ
เออ
เยอะมากฮะ
ทั้งก่อนจน
กิจกรรมเยอะ
เยอะมาก
วันงานด้วยนะคะ
ใช่ฮะ
ของ
อ่า
ฮะ
ขวัญของที่ระลึกเยอะด้วย
ใช่
ค่ะ
นะครับ อยากให้ถึงเร็วๆนะ
อ่า
สี่โมงถึงบ่ายตีสอง
ก็วันมะรืนนี้แล้ว
เขาดาวไปไม่ได้
ครับ
เชิญไปช่วงวาเลนไทน์
เออน่าไปนะ
คุณจอมขวัญยังไงก็จะได้สุขสมหวัง
จริงๆนะ
ค่ะ
มีผู้ชายหลายหมื่นคนให้เลือกให้จิ้มได้
เพราะว่า
หลายหมื่นคน
โอ้โห
โอ้
เออ
ถามนายกถามเขาก่อนไหมฮะ
โห
<laughs>
หลายหมื่นคนแบบจริงๆอย่างที่ท่านบอกสวยเลือกได้นะ
ถาม ถามเขาก่อน
เราเราเล็งเขาส่วนเขาจะเล็งเราหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่า
ฮะ เน้นย้ำว่านี่เป็นงานสำหรับคนคนคนแบบ ทุกคน
ใช่
นะไม่จำเป็นจะต้องว่าท่านมีเจ้าของแล้วมีคนรักมีอะไรรัก
อ่า
แล้วก็ยืนยันนะครับไม่ใช่คิดบอกว่าเป็นเฉพาะวัยรุ่นถึงจะไปได้
ใครแล้ว ถูกต้อง
ครอบครัวคือเพลงไม่ว่าจะเป็นอย่างสุเมธอย่างเงี้ยฮะฟอร์ดศพชัย
เออ
มันมีเพลง
เออ
จริงๆแล้วฟังได้ทุกวัย
อบอุ่น ใช่ค่ะ
ฟังได้ทุกวัย
ไปกับคุณพ่อคุณแม่
ถ้าพ่อแม่ลูก
ได
ก็ได้จริงๆนะ
ก็คือต่างคน้ต่างสามารถฟังเพลงที่ตัวเองโปรดได้
เออถ้าถ้าคุณจอมขวัญอยู่ที่นู่นเนี่ย
นะครับ
ค่ะ
พาคุณแม่ไปก็ได้
อืม
เออ
ถ้าสมมติเราพาคุณแม่ไปใช่ไหม
ให้แม่ไปเต้นเพลงสครับ
<laughs>
อย่าอย่าไปเลย
อ๋อเหรอ
แล้วแล้วแล้วพี่ขวัญก็นั่งฟังพี่ฟอร์ด
ก็เต้นได้ถูกไหมฮะก็เต้นได้
พี่ฟอร์ด เป่าแซก ได้ได้
เอาละ
ก็เต้น
ค่ะ
ฮะก็
ได้นะ
สี่โมงเย็นวันที่สิบสี่วันพฤหัสบดีนี้
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
ที่
สวนประตูเมือง
สวนประตูเมืองนะฮะอยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลขอนแก่น
อ่า ครับเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น
อืม
เซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะฮะแล้วพบกันนะฮะงานนี้นะครับอันนี้เป็น
อ่า อยู่ก็คือสวนประตูเมืองอยู่ตรงไหนก็บอกว่าปากทางถนนข้าวเหนียว
อืมปาก
อ่
ถนนข้าวเหนียวอ
ทางถนนข้าวเหนียว
า
ยู่ไหนก็บอกว่าอยู่ตรงติดกับสวนประตูเมือง
โอ้ยต้องรู้จักแล้วแหละ
ค่ะเอาท่านนายกก็
อ่า
จะพูดทำไม
โอ้สองรอบเลย
นี่นะฮะ
แหมเป็น
อ่า
แล้ว
คือ
แลนด์มาร์กอ่ะ
พบกันแล้วพบกัน
ถือโอกาสจะเตรียมโปรโมทสงกรานต์เท่านั้นเอง
อ่
อืม
อ่า
อ่า
า
ฮะ
เอาละฮะตกลงท่านผู้ชมมีนัดแล้วนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
ทั้งที่ขอนแก่นและทั้งจังหวัดใกล้เคียงไปได้นะครับนี่แหละครับ
ครับ ชมฟรีนะฮะย้ำว่าชมฟรีแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับโดยจังหวัดขอนแก่นท่านผู้ราชการจังหวัดขอนแก่น
ชมฟรีนะครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
อ่
ค่ะ
ดรพงศักดิ์ตั้งมณิชกพงศ์
า ครับ
เขาก็เป็นพี่ใหญ่แล้วก็เป็นคู่แท้เราจัดงานอะไรแต่มีอะไรในองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจะให้ความร่วมมือ
อืม
ร่วมกันสนับสนุนการจัดงานเทศกาลดีๆตลอดทั้งปี
อืมอืม
อ
อืม
นะครับ
ได้
ืม
ก็ร่วมมือกันนะฮะ
ครับเอาละฮะ วันนี้ขอบคุณท่านนายกมากนะฮะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านนายกครับ
ขอบคุณมากครับท่านนายกครับ
ค่
ขอบคุณ
แล้ว
ะ
มากครับ
พบกันนะฮะวันงานวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะครับ
นะฮะ
ค่ะ
อะไรนะฮะฮักถึงแก่น
แดนดนตรีรักสองพันสิบสาม
แดนดนตรีรัก สองพันสิบสาม
ไปหัดเป่าแคนไว้เดี๋ยวจะส่ง
ได้
ฮะอย่าเลยฮะอย่าเลยฮะต้องเออ
ไป เดี๋ยวพักกันก่อนคุณผู้ชมค่ะช่วงติดตามข่าวคนบันเทิงค่ะ
ฮะ